สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โพลมหาชน Thailand People Chart วันนี้กับเรื่องราวดีๆค่ะทำเนียบดาราไทยที่มีพฤติกรรมเป็นแบบอย่างซึ่ง Nine Entertain ร่วมกับนิด้าโพลทำการสำรวจความคิดเห็นคนไทยทั้งประเทศมีใครบ้างอ่ะมาดูกัน แม้วงการบันเทิงไทยจะมีดาราหน้าเก่าหน้าใหม่ตั้งแต่รุ่นเด็กไปจนถึงรุ่นใหญ่รวมๆกันแล้วกันนับหมื่นคนแต่เมื่อคัดเฟ้นจริงๆว่าใครบ้างที่มีพฤติกรรมเป็นแบบอย่างที่คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศให้การยอมรับก็มีอยู่ไม่กี่คนค่ะโดยฝ่ายชายอันดับหนึ่งคือคุณพ่ออารมณ์ดีปอณัฐวุฒิที่ครองใจคนไทยร้อยละ สิบจุดเก้าหก แม้ช่วงนี้กระแสจะไม่เปรี้ยงปร้างฟู่ฟ้าเท่าพระเอกรุ่นน้องแต่นี่คือต้นแบบของคนบันเทิงยุคนี้อย่างแท้จริงนะคะไม่มีข่าวเช้าไม่ถูกแฉมีวินัยการทำงานและรักครอบครัวซึ่งผลการสำรวจพบว่าหนุ่มป๋อเป็นขวัญใจเพศที่สามและกลุ่มคนวัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า โดยเฉพาะผู้รับราชการและพนักงานบริษัทเอกชนค่ะแล้วก็ตามมาติดๆกับพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรีที่ชายไทยและคนวัย สี่สิบ ขึ้นไปรวมทั้งเหล่าเกษตรกรปลื้มเขามากที่สุดแม้วัยจะล่วงเลยไปกว่า หกสิบ แล้วแถมบางเรื่องยังรับบทตัวร้ายแต่ก็ยังเป็นที่รักของคนไทยไม่เสื่อมคลายนั่นก็แสดงให้เห็นว่าความดีที่เขาสั่งสมมาตลอด สี่ ทศวรรษในวงการไม่ได้หายไปไหนนะคะมันยังจับใจคนไทยให้นึกถึงคุณงามความดีของเขาเสมอ อันดับสามคือพระเอกซุปตาลูกข้าวเหนียวณเดชน์คูกิมิยะทั้งกตัญญูเชื่อฟังพ่อแม่ไม่งองแงเวลาทำงานกินอยู่ก็ง่ายแถมมีน้ำใจและฝักใฝ่ธรรมะครองใจคนไทยวัยต่ำกว่า ยี่สิบห้า ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มสาวๆและชาวเราเพศที่สามคนโสดวัยเรียนนี่ปลื้มเป็นพิเศษนะคะ อันดับสี่คนไทยเทใจให้ผู้กำกับจิตอาสาบินบรรลือฤทธิ์ที่ลุยน้ำบุกป่าไปหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พี่น้องไทยทั่วประเทศเป็นห่วงคนอื่นก่อนนึกถึงตัวเองจนถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะพักผ่อนน้อยกินนอนไม่เป็นเวลาค่ะจนไทรอยด์เป็นพิษต้องแอดมิดในรอบ ยี่สิบ กว่าปีแต่ก็ยังยืนยันเดินหน้าทำเพื่อสังคมต่อไป อันดับห้าพระเอกรักโลกติ๊กเจษฎาภรณ์ที่น่ารักและเป็นกันเองกับทุกคนเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนเบื้องหลังหรือประชาชนทั่วไป ส่วนดาราหญิงที่คนไทยส่วนใหญ่ถึงร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่งหก เห็นว่ามีพฤติกรรมเป็นแบบอย่างก็คือเจ้าหญิงวงการบันเทิงแอนทองประสมที่ครองใจสาวๆและเพศที่สามมากที่สุดรวมทั้งกลุ่มคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยนะคะวัย สี่สิบ ขึ้นไปและทุกสาขาอาชีพ อันดับสองคืออัมพัชราภาแม่พระของน้องหมาเป็นที่ชื่นชอบของชายไทยมากที่สุดเลยและกลุ่มคนวัยต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีสถานภาพโสดระดับการศึกษาประถมและมัธยมรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรค่ะอันดับสามน้องยายาอุรัสยานางเอกคู่จิ้นคู่บุญของณเดชน์อันดับสี่ว่าที่เจ้าสาวชมพู่อารยาและอันดับห้านางเอกใจบุญแพนเค้กเขมนิจค่ะ งานนี้บอกเลยว่าฝีมือและผลงานไม่เกี่ยวนะคะเป็นเรื่องของพฤติกรรมล้วนๆค่ะแล้วก็อย่าให้ถึงต้องขนาดต้องทำโพลดาราพฤติกรรมยอดแย่กันเลยนะคะขำตายเลยเอาเป็นว่าถ้าเรารู้ว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ก็รีบปรับปรุงนะคะไม่ใช่อะไรหรอกคนเขามองเห็น